สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มากสำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ นี่คือตัว Y-age aeon นะครับ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบนะครับ ซึ่งสรรพคุณนะครับมีมากมายเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการชะลอวัยนะครับ ลดการอักเสบ แล้วก็ทำให้ร่างกายปรับสมดุลครับ เรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่าครับว่าเราจะใช้ตัวอีออนเนี่ยอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูตำแหน่งที่จะใช้ในการติดนะฮะ ตำแหน่งที่แนะนำในการติดครับ คือตำแหน่งแรกนะฮะก็จะเป็นที่ตรงบริเวณท้ายทอยคือ ซี เจ็ด ระหว่างข้อต่อคอกับกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ได้รับนะฮะประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็จุดที่สองก็คือจุดบริเวณนะครับใต้สะดือใช้นิ้วเรานะครับสามนิ้ววัดลงไปแล้วก็ติดครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพนะครับ และนอกจากนั้นครับ เรายังสามารถติดบริเวณขาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณ ตุ่มนะฮะตรงเท้าเนาะนะครับ ติดตรงนี้ก็สามารถช่วยในเรื่องของอาการอักเสบอาการ ปวดได้นะครับ และนอกจากนั้นครับถ้าหากเรามีปัญหาที่บริเวณแขนบริเวณข้อมือนะครับ เราก็ยังสามารถติดตรงนี้ได้ นี่คืออีกจุดหนึ่งที่สามารถติดได้ เนื่องจากเขาช่วยในเรื่องของอาการปวดอาการอักเสบ เพราะฉะนั้นเราสามารถติดตรงที่มีอาการปวดนะครับ มีอาการอักเสบได้ บริเวณเท้าก็เหมือนกันครับ สามารถติดได้นะครับ ตรงบริเวณหลังเท้านะฮะ นี่คือนะฮะการใช้งานของผลิตภัณฑ์ Y-age aeon ครับ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับ ที่ถูกคิดค้นด้วยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำนะครับ กระบวนการทำงานครับ เป็นการปรับสมดุลของร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติโดยใช้เทคโนโลยีแสงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็ไม่มีสิ่งตกค้างนะฮะ เป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราทำงานได้เต็มที่ครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าสนใจมากเลยครับสำหรับ Y แปด aeon ครับ